ครับนี่กับผม
แล้ว นี่
ทีซี
และ
แบมครับ
ค่ะและที่ซีหลิงค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยเข้าสู่รายการ Sawasdee Thailand ค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์หนึ่งทุ่มทุ่มตรงถึงสองทุ่มตรงอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะฮะเรื่องการท่องเที่ยวนะฮะรวมถึงข่าวฮิตฮิตฮอตฮอตทั่วทุกมุมโลกนะฮะมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลย
ใช่แล้วเอาแล้วอย่าลืมติดตามพวกเราได้เข้าไปไลค์เข้าไปแชร์กันเลยนะในนี่แหละข้างล่างที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็น Facebook และ Instagram ค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็เช่นเคยนะฮะท้ายรายการของเราครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สาม หนึ่ง เก้า สาม ครับ เรามีนัดกันนะฮะใครที่อยากได้เป็นคอลลาเจนนะครับผมเรามีมาแจกกันด้วยวันนี้นะครับ ก็โทรกันเข้ามานะฮะแล้วก็อย่าลืมดูรายการของเราด้วยนะครับ เพราะว่าคำถามที่เราถามส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะอยู่ในเป็นเนื้อหาในรายการของเราเนี่ยแหละครับ
ใช่แล้วซึ่งถ้าอยู่กับเราเนี่ยกับหลิงกับแบมวันนี้เนี่ยรับรองว่าตอบได้แน่นอนเลยแล้วคอลลาเจนที่เราแถมเอ่อที่เราจะให้วันนี้เนี่ยให้ไปเลยสามแผงนะจากโซอินก็เอาไปบำรุงผิวบำรุงร่างกายบำรุงสุขภาพกันได้เลย
ถูกต้อง ครับผม ถูกต้องใช่ครับ
ว้าวโอเค วันนี้
ช่วงแรกแบบนี้แน่นอนนะครับเรามีนัดกันในช่วงแรกกับสวัสดีหน้าหนึ่งช่วงสวัสดีหน้าหนึ่งเรื่องใหญ่ข่าวใหม่ไม่รู้ว่าคุณรู้หรือยัง
ใช่ โอเคสวัสดีหน้าหนึ่งข่าวแรกวันนี้ไม่ได้เกิดที่ประเทศไทยแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นในประเทศไทยหรือเปล่าเร็วๆนี้อันนี้ไม่รู้แต่ว่าอันนี้เป็นข่าวที่เกิดที่ญี่ปุ่นเป็นเกี่ยวกับหนุ่มคนหนึ่งใช่ปะที่เขาชื่อเคซึเกะจินนูชิเขาอาจจะชอบอัพรูปเซลฟี่ของตัวเองเอาเราก็ชอบพูดกันถึงคำว่าเซลฟี่อยู่แล้วเซลฟี่คืออะไรคือการถ่ายรูปตัวเองแต่ที่เห็นเนี่ยเขาถ่ายรูปตัวเองแล้วก็มีมือใช่ปะแล้วก็จะมีหลายรูปซึ่งเป็นคอลเลกชันที่เหมือนแบบเขาถ่ายรูปกับแฟนตัวเองอยู่แต่สิ่งที่เขาทำจริงๆในรูปคือเขาถ่ายรูปตัวเองแล้วมือเขาอ่ะคือมือตัวเองที่เป็นคนถ่ายงงปะเออ
ครับ <laughs> ครับ อืม อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ อ้าวแล้ว เอ้า คือจริงๆแล้วไม่ใช่แฟนเขาจริงๆแล้วเนี่ยข่าวนี้เคยหลุดออกมาเมื่อปีที่แล้วแล้วนะครับเป็นผู้ชายที่ดังมากแล้วก็เนี่ยเหมือนเหมือนกอดอยู่กับแฟนเนี่ยนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ค่ะ เออ ใช่ ใช่ก็จะมีหลายเวอร์ชันอย่างเช่นแบบจับมือแฟนอย่างเงี้ยกอดแฟนอย่างเงี้ยแฟนแฟนป้อนขนมให้แฟนหยิกแก้มเนี่ยรูปนี้คือเหมือนแบบจูบกับแฟนอยู่และอยู่บนเตียงในห้องนอนแต่ที่ไหนได้ที่เราเห็นอันนี้คือวิกผมนั่นเองที่เขาแบบจัดเซตฉากมาแล้วก็ถ่ายรูปตัวเองนี่นี่คือสิ่งที่แบบเขาทำจริงๆแต่เวลาเราเซลฟี่เราถ่ายรูปตัวเองไปอ่ะที่เห็นในรูปก็จะเป็นเหมือนแบบอ่ะเธอกินเฟรนช์ฟรายแล้วก็ถ่ายรูป
อืม อ้าว โอ้โห โอ้โห เออ
เออเอาเรื่องใช่เรื่องนี้นี่แหละนี่คือเรื่องจริงเลย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่มือเขาด้วยนะเนี่ย
นี่คือมือเขา
นี่ไม่ใช่มือผู้หญิงนะฮะคือไอเรื่องที่เห็นจูบเอ่อหรือว่าอยู่ตรงซอกเมื่อกี้เนี่ยนะคือเป็นวิกผมใช่ไหมฮะก็คือเป็นหุ่นเนี่ยแหละแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ใช่มือผู้หญิงที่ไหนหรือว่าไม่ใช่มือหุ่นนะฮะ
ไม่ใช่ เออ ใช่ อืม คือมือเขาเองด้วย
มือเขาเอง อื้อหือ
เออ ที่ต้องทำและลงทุนมากๆ คือผู้ชายคนนี้เขาก็ยังไงเขาก็เอารองพื้นเนี่ยมาลงมือตัวเองเลยนะ ลงแขนตัวเอง หลังจากนั้นใส่กำไลข้อมือใส่แหวนทาเล็บด้วย
ขนาดนั้น
แล้วป้อนตัวเอง
โอ้โห
และอีกมือทำอะไรถ่ายรูป
<laughs> โอ้โห
แล้วหลังจากนั้นไปโพสต์ลงแบบในอินเทอร์เน็ตเลยว่าเอ้ยเนี่ยคือแฟนฉันนั่นนี่ แล้วเสร็จแล้วก็มีคนไปเจอทีหลังว่าเอ้ยไม่ใช่จริง ๆ มันคือแบบเขาเซลฟี่ตัวเอง
เออ ดูดิเนี่ยนี่คือรูปที่เห็นนะฮะ
เออ
หลังจากเมื่อกี้เป็น behind the scene
ค่ะ
โอ้โห ความพยายามสูงเหลือเกินนะฮะ คนนี้ชาวญี่ปุ่น
อืม
นี่สองมือนะฮะเขาเทียบให้ดูครับเออ
ใช
มือขวาก็ถ้าให้ตัดทั้งหมดอย่างอื่นทิ้งเนี่ยก็ดูเหมือนแขนแขนผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันนะ
่ ใช่ถ้าดูดีๆอ่ะหลังหลังจากตรงแบบกำไลข้อมือสีขาวๆเห็นป่ะก็จะเป็นแบบผิวสีเขาจริงๆซึ่งแบบค่อนข้างจะแบบสีแบบผิวผู้ชายนั่นแหละ
เออแทนๆหน่อย
แล้วเขาก็ลงแบบรองพื้นอะไรแบบเรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งเขาก็มีแบบหลายเวอร์ชันมากแล้วปีเนี่ย
ใช่ครับ
ปีล่าสุดใน สองพันสิบสี่ เขาก็มีคอลเลกชันใหม่ออกมาแล้วนะเรียบร้อยเป็นแบบคอลเลกชันของเขาเอง
อืม
อะไรอย่างนี้
ภาษาภาษาอังกฤษไม่แน่ใจว่า self obsessed หรือเปล่านะฮะ
เออ self obsessed คืออะไร คือหมกมุ่นในตัวเองป่ะ
เออบอกมุ่นกับเรื่องของตัวเองอย่างเงี้ย
เออ เอ๊ะ หรือเขาอาจจะมีแบบปมในจิตใจป่ะ
เอออยากมีแฟน
อาจจะ เออ อาจจะอยากมีแฟนหรือเปล่า
ไม่มีแฟน หรือว่าอาจจะ
เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีปมเออนี่อันนี้เหมือนจริง
คืออารมณ์แบบ
อันนี้เหมือนจริง
เฮ้ยไปนั่งรถไฟกันแล้วก็เอ้ยดูวิวสิเธอน่ารักดี แล้วแต่ที่ไหนได้ที่เราเห็นนะนี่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 คือเรื่องที่เขาจะเอาเอาแขนแบบชูวิกขึ้นมาแล้วก็ถ่ายด้านหลังอย่างเงี้ย
โอ้โห
เออ
อ๋อ ไม่ใช่หุ่นด้วย คือ
ไม่ใช่
มือ เอามือยัดเข้าไป
ใช่
กำปั้นเนี่ยนะฮะ
เหมือนเล่นมายากลนะแบม
เออ
แล้วใช้มุมกล้องช่วย
มุมกล้องช่วย
ใช่แล้ว
โอ้โห คิดได้ คิดได้จริง
เขาก็เขาก็บอกว่ารูปคอลเลกชันใหม่ปีเนี่ย จะแสดงเห็นถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและแน่นแฟ้นมากขึ้นกับแฟนของเขา
ๆแน่นแฟนขึ้นอีก
แล้วมันก็ยังจะเป็นเซลฟี่แบบเดิมเดี๋ยวเราเนี่ยมาตามดูกันว่ามันจะมีอะไรแบบ
ใช่
เอ๊ะ ลึกซึ้งอะไรหรือเปล่ากับการแบบเซลฟี่ของเขาและแฟนของเขา เขาอาจจะแบบคิดว่ามีแฟนในแบบในจินตนาการจริง ๆ ก็ได้นะเอออันนี้ไม่รู้
เออ แต่แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะว่าว่ารูปของเขาที่บอกว่าลึกซึ้งมากขึ้นสวีทมากขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ
เออ
เดี๋ยวเอามาโพสต์อัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันนะ
ถูกต้อง
<laughs> อ่ะเรื่องแรกผ่านไปนะฮะเป็นเรื่องที่แอบจะเพี้ยนๆนะครับของชาวญี่ปุ่นครับมาดูเรื่องที่สองกันบ้างดีกว่านะฮะยังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่
ค่ะ อืม
นะครับผมหลายคนรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนมีสมาร์ทโฟนกันหมดแล้วนะฮะและแน่นอนในสมาร์ทโฟนของคุณต้องมีแอปพลิเคชันตัวนี้
อืม
ชื่อว่า ไลน์
อุ๋ยมีใครไม่รู้จักบ้างเชยมากนะถ้าไม่รู้จัก
<laughs>
ไลน์ นะ L I N E ไอคอนมันจะแบบสีเขียวๆ
ใช่
และเขาใช้เพื่ออะไรเพื่อแชทเพื่อแชร์ถูกปะนี่นี่นี่แหละ
ถูกต้องครับ
เออ
นี่รู้จักแน่นอนกันอยู่แล้ว เพราะว่า
ใช่แล้ว
สถิติเขาฟ้องมานะฮะเพราะว่ารวยเหลือเกินครับ หลังจากที่สร้างรายได้ในช่วงไตรมาสล่าสุดท้ายปี สองพันสิบสาม นะครับพุ่งขึ้นกว่า ห้า เท่าครับ โดยมีรายได้สูงนะฮะถึง หนึ่งหมื่น สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ แล้วก็ถือเป็นแอปพลิเคชันประเภทที่ไม่ใช่เกมนะฮะ
อืม
ที่มีรายได้ที่สูงที่สุดของสมาร์ทโฟนเมื่อปีที่แล้ว
โอ้โห
ถล่มทลายเลยก็ว่าได้ โอ้โห
วีเนี่ยเนี่ยดูดูตัวเลขคนใช้ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะสองร้อยสามสิบล้านคนอ่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยคือคลิปเมื่อเมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้นะฮะ คือตอนนี้เนี่ย
อ๋อล่าสุดคือเท่าไหร่คะ
มีผู้ใช้กว่า สามร้อย ล้าน Account นะฮะ
อืม
ซึ่ง ไลน์ เนี่ยนะฮะก็ก่อตั้งครับโดยบริษัท Line Corp นะฮะหรือว่า Line Corporation ของญี่ปุ่นฮะซึ่งก็เป็นบริษัทในสาขาของเกาหลีใต้ครับ อาจจะมีการเอ่อเอาเข้าตลาดหุ้นเนี่ยแหละฮะคือข่าวที่เราจะมาบอกกัน
ค่ะ อ๋อกำลังจะเข้าตลาดหุ้นเพราะว่ารายได้มันสูงมากถูกไหมแล้วมีผู้ใช้เยอะมาก
ใช่ ซึ่งเขาก็คิดว่าถ้าเข้าตลาดหุ้นเพื่อเพิ่มทุนเนี่ยนะฮะ ก็น่าจะมีคนที่สนใจเยอะมากครับ
อืม
ซึ่งเขาก็บอกนะฮะ ขายหุ้นสาธารณะนะฮะ ก็อาจจะเป็นครั้งแรกในรอบปีนี้ครับ ซึ่งเขาก็คาดการณ์นะฮะว่าจะให้หุ้นของ ไลน์ นะฮะมีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์
โอ้โห
โอ้โห
วิจริงๆมันนะจริงๆไม่ เดี๋ยวนะจะคิดว่าโดยส่วนตัวแล้วคิดว่ายังไงก็ต้องเข้า
Okay. อืม
ด้วยความว่าแบบมัน popular มากและไลน์และไลน์เป็นเป็น social network แอปพลิเคชันที่เราใช้มากที่สุดในประเทศไทยด้วยก็คอยดูต่อไปมันจะเข้าหรือเปล่าและอีกอย่างคือมันโหลดง่ายมันใช้ง่ายเป็น
ถูกต้อง
Android เป็นแบบ iOS เป็นระบบอะไรปฏิบัติการส่วนใหญ่เนี่ยมันไลน์ใช้ได้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่แล้วคือ ไลน์ นี่เขาเก่งนะ จริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าจะให้เอ่ยนามเนี่ย ก็จะมีพวก WhatsApp หรือว่าเอ่อ
อ่าใช่ใช่ WhatsApp
บี บีหรืออะไรก็ตามนะฮะ ถ้าให้ยกเป็นกรณีศึกษาเนี่ย
ค่ะ อืม
ไลน์ เนี่ย ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่า เฮ้ย มันก็เป็นแอปแชทธรรมดาเราก็มี
มันจะ work เหรอใช่ไหม
มันจะสู้ได้หรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ไลน์ เขาก็เก่งนะ เขาคิดเกมออกมา เขาคิดอะไรที่พยายามจะสร้างให้มันเป็น
ค่ะ
network มากขึ้น พี่หลิงเคยเล่นเกมของ ไลน์ ไหม
เคยค่ะ
เออซึ่งมันก็ต้องแข่งกับสมาชิกใน
ถูกต้อง
ไลน์ Account เพื่อน
ใช่แล้ว
แล้วมันก็ยิ่งสนุก มันก็ยิ่งทำให้มันผูกพันกับกับเกมกับตัว ไลน์ กับแอปนี้นะฮะ
ถูกแล้วก็ติดกันไปเรื่อยๆนะเป็นพักๆมันก็จะมีเกมมาเป็นพักๆอะไรอย่างนี้
ใช่ ถูกต้อง
รวมถึงตัวสติกเกอร์ซึ่งทุกทุกคนเลยนะย้ำไม่ใช่แค่วัยเราไม่ใช่แค่เด็กๆแต่เป็นวัยคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ทำอะไรนั่งส่งสติกเกอร์อะเชื่อปะ
สติกเกอร์อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งเออ ถูก ถูกต้องครับ ผมเชื่อว่าแม่ผมดูอยู่ตอนนี้นะฮะ แล้วแม่ผมนี่ไม่กักเลยเรื่องการดาวน์โหลด แล้วไม่ให้ฟรีนะ คือ
จริงเหรอ
<laughs> คือแบบว่าเห็นแล้วชอบไง อดใจไม่ไหว บางตะบางอันก็เหรียญสองเหรียญอ่ะซื้อไปนะฮะเป็นความสุขทางใจ
ซื้อจริงเหรอ โอ้ไม่แม่เราโหลดฟรีอย่างเดียวอะไรที่โหลดฟรีโหลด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 เสร็จแล้วส่งให้ทุกคนในครอบครัวแล้วมีการบอกด้วยอย่าลืมไปโหลดนะพอดีอ่ะทำไมถึงดีอย่างเช่นตรุษจีนที่ผ่านมาก็จะมีแอปพลิเคชันที่เป็นสติกเกอร์ที่ฟรีใช่ไหมโหลดมาก็จะบอกขอให้ร่ำรวยมั่งมีนั่นนี่นั่นนี่ก็แบบ
อ๋อโหลดฟรี อ่า เออ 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 อ่าซึ่งเจียยูอีก็ว่าไป
เออก็ส่งมาแล้วไปไปส่งต่ออะไรอย่างงี้นี่มันก็เป็น
อือหือนี่สุดยอด
อะไรเก๋
งั้นอย่าให้แม่เราสองคน add กันเลยนะครับ เพราะเอาจริงนะ เดี๋ยวแม่พี่หลิงอิจฉา
ๆทำไมอ่ะ
สติ๊กเกอร์แม่แบบน่ารักกว่าเยอะเลย
แล้วเขาก็จะถามว่าเฮ้ยเอามาได้ยังไงถูกปะ
เออ เราก็ซื้อมานะฮะ แต่นั่นแหละ แต่ทราบหรือไม่นะฮะ
เออ
อันนี้เป็นเกร็ดความรู้นิดนึง
ค่ะ
ไลน์ เนี่ยก่อตั้งมาเมื่อประมาณสัก สาม ปีที่แล้วนะฮะ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทราบหรือไม่ว่าเพราะอะไร
ไม่รู้
เกิดขึ้นนะฮะจากเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอุทกภัยนะครับสึนามิในญี่ปุ่น
อ๋อ เหรออะไร
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเครือข่ายมือถือล่มหมดเลย
ค่ะ เออ
แล้วเอ่อคนก็ติดต่อกันไม่ได้
อืม
ก็เลยเอ่อบริษัท Naver เนี่ยเขาก็เลยผลิตเป็นเหมือนแชทส่ง Data ที่มันแบบไฟล์ต่ำอะที่สามารถส่งกันได้
อ่าฮะ ค่ะ
ให้เอ่อครอบครัวสามารถติดต่อกันได้
อ๋อ
นั่นแหละครับคือการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลย
เฮ้ยสุดยอดจริงๆอ่ะแล้วอีกอย่างนะที่แบบชื่นชมมากกับไลน์คือการขายเขาเรียกว่าอะไรขายสมมุติเราอยากเป็นเป็นบริษัทใช่ไหมแล้วอยากจะขายไลน์ที่เป็นสติกเกอร์ไลน์ของตัวเองอ่ะ
อืม ครับ เออ
นะก็สามารถแบบไปสั่งเขาทำได้ซึ่งราคาเนี่ยน่าจะประมาณสิบล้านบาทอย่างน้อย
โอเคจริงอ่ะ
ใช่เราก็จะมีไลน์เป็นสติกเกอร์ของบริษัทตัวเองอย่างนี้เป็นต้นเอานี่ก็คือความฉลาดแล้วก็เลยไม่สงสัยเลยว่าทำไมวันหนึ่งเลยจะมั่นใจว่าเขาต้องเข้าบริษัทและตลาดหุ้นแน่ๆ
โอ้โห โอเคนะเดี๋ยวเราต้องพอเข้าเมื่อไหร่ต้องรอซื้ออ๋อแต่นั่นคือตลาดต่างประเทศนะฮะ <laughs> เออนั่นนะสิครับ
เออ Okay. อ่าอย่างนั้นละเล่นหุ้น ตอนนี้ตลาดลงอยู่
ได้เวลาช้อนอ่ะตอนนี้เนี่ยขอพักการอัปเดตกันหน่อยนะครับสวัสดีหน้าหนึ่งผ่านไป
<laughs> ค่ะ
แต่ช่วงหน้าก็เช่นเคยนะ up to date
อืม ถูกต้อง
เทคโนโลยีทั้งนั้นเลยใช่ไหมพี่หลิง
มากมายจริงๆเดี๋ยวถ้าเห็นแล้วคุณจะทึ่งจริงว่ามีเทคโนโลยีอย่างนี้อยู่แล้วจริงๆในโลกใบนี้แล้วคุณสามารถใช้เงินในจำนวนที่ไม่มากในการซื้อมันมาใช้ได้เลยตอนนี้นะคะ
ถูกต้องครับ อ่า ใช่ครับผมโอ้โห อดใจรอนิดนึงนะฮะ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหน พักสักครู่เดียวครับ เย้